ฮัลโหลเช็คครับอ่ะตอนนี้อยู่ในช่วงของการจัดเก้าอี้หรือว่าถ้าใครไม่มีเก้าอี้รบกวนเบียดเบียดกันเนาะเบียดเบียดกันนะครับนะฮะเพื่อความรักและความอบอุ่นนะครับในวันนี้นะครับ อะไรนะฮะ เวียนทางไหนก่อนดีนะ เวียนทางไหนก่อนดีนะ อ่ะเราจะเริ่มเวียนตั้งแต่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรา เวียนครบทุกคนนะครับผม
ใช่จ้ะ จะพยายามค่ะ
เชิญครับ
แม่คะตั้งใจถ่ายนะลูกไม่ถ่ายรอบสองแล้วนะคะแม่ รูปเดียวจบนะคะแม่ แม่มองกล้องค่ะ แม่ตั้งใจถ่ายนะคะเพราะว่าลูกจะไม่ถ่ายข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่เป็นไรลูกลูกทำเพื่อแม่
ใช่น้องเดี๋ยวนะลูก
ปกติแล้วนะครับก็จะมี การถ่ายรูปนะครับหลังจากที่เสร็จงานนะครับ วันนี้ เราให้แม่ทุกท่านนั่ง และน้องเดินหาแม่ทุกท่านนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเรายังมีเวลากันอีกยาวไกลนะครับสำหรับงานวันนี้ห้าทุ่มเลิกนะครับโอ้โหตายแล้ว
จะรอดไหมเนี่ยหัวเข่า
นะครับ นะฮะก็ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณแม่ๆทุกท่าน แทนน้องนะครับตอนนี้นะฮะเพราะว่าน้องนันกำลัง อยู่ในการ นำมาลัยนะครับผมมอบให้กับแม่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ
ไหวนะลูกนะ
คานไหวไหม เดินยืนก็ได้นะลูก ยืนก็ได้
บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้นะครับ
ทหารอดทน ทหารอดทน
ใครที่ อยากได้ภาพนะครับผมอยากได้ภาพน้องนันมอบอะไรนะครับ เดี๋ยวไป ก๊อปเอาได้ที่เฟซเฟซใครนะครับแม่ดา แม่ดาขา แม่ดาแม่ดาขาเฟซรูปรูปเอาได้ที่เฟซใครครับ
แม่สยุมสยุมพร เข้าไปก็ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคนะครับผม โอเคครับพ่ออ๋อเป็นของส่วนรวมนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ๋อโอเคโอเค หยอกหยอกนะครับผม สำหรับรูปเดี่ยวนะครับผมที่ถ่ายแม่ๆแต่ละท่านนะครับผมได้ไปได้ที่เฟซสยุมพรนะครับ
แม่ขาวางกล้องค่ะ
ยืนก็ได้
มันต้องหันด้านนี้ ต้องหันด้านนี้นะ ไม่รอดละ
แม่ขามองกล้องค่ะ แม่มองกล้องค่ะ แม่ค่ะ
แม่ลุกขึ้นถ่าย แม่ลุกขึ้นแล้วรับดีกว่าลูกไม่ต้องนั่ง
เออจะได้
ลูกทำได้แน่ใจนะ อย่าร้องนะ นี่ก็ได้
มุมอย่างนี้
ได้ค่ะได้ได้ คนละมุมกัน แล้วแม่วันนาจะได้รับบ้างไหมเนี่ย
แม่คะแม่ แม่ แม่คะ
ลูกหนักรองเท้าไหมถอดก่อนนะ ถอดถอดก่อน เฮ้ย
ถอดรองเท้า แต่ลูกฉันไม่ไหวไม่ไหวนี่ไง
<laughs>
เออ ถ้าไม่ไหวก็ลุกได้นะลูก
น่าน
ขอโทษนะคะ
แม่คะเดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณความรักขอบคุณความอบอุ่น
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะแม่ยังไม่ได้ถ่ายกับแม่ท่านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณ
แม่แม่
ทุกๆกำลังใจที่ มอบให้กับ
แม่ขามองกล้องค่ะแม่
น้องนายอนันต์นะครับ
แม่
ไม่ต้องรีบค่ะ
บรรยากาศแบบนี้นะฮะความรู้สึกดีๆแบบนี้มีให้ตลอดนะครับผม
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักเชียว
ได้จ้ะ